สวัสดีครับ ผมยูริ ยูริ ยูริ เรียกได้ไหม สวัสดีค่ะ หนูดายไอแต่ไอคนสวย ใครเห็นด้วยยกมือไวๆแล้วสองคนนี้มีความภูมิใจที่ได้มารายการซุปเปอร์จิ๋วเรตติ้งสูงลิ่วทั่วทิศเมืองไทย ผมเป็นคนความจำดีเพราะกินเพชรดีกรี ไม่ใช่
มีด้วยมีด้วย
หนูเป็นคนความจำดีเพราะกินเพชรดีกรีเหมือนพี่ยูริเฮ้ยไม่ใช่ พี่ไม่ได้กินสักหน่อยกินตอนนั้นเห็นอยู่ วันนี้มาโชว์เทควันโดครับ พี่ทำได้ น้องทำได้
เอาอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
พี่ทำได้ มาดูที่น้องจะทำได้ไหม โอ้โหน้องทำไมอันใหญ่มากเลยไหม โอ้โห น้องล่ะ นี่ จับมือ
เอาละเอาละ
ท่าทางไม่น่ากลัวเลยอาจจะเตะไหวเหรอ
สู้สู้สู้
โอ้
เป็นการลองที่ฮึกเหิมมากนะ
ครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งฮะเตะมุมมันจะแหลมไปนะฮะ เอาแล้วยากแล้วพี่ทำได้น้องทำได้ไหม
สู้สู้สู้
เอานะของนะของนะ
ข่มขวัญด้วยเสียงก่อนเลย แล้วจับโอ้โหผมมา slow motion เมื่อกี้มันเป็นภาพ slow เหรอครับ
มันเป็นลีลาเวิลด์
อ๋อเหรอฮะ
เป็นการเต้นรำ
เอาแล้วเอาแล้ว ได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรทำอะไร ระวังทับน้องระวังทับน้อง โอ้โห
ผมไม่ห่วงตัวพี่ ผมห่วงตัวน้อง
นี่แหละครับ
เอาล่ะ สูงแค่ไหน สูงแค่ไหน
นี่วัดความสูงก่อน
โอ้โห
นี่เท่ากับว่าต้องเตะสูงกว่าความสูงของเราเองอีกนะ
ใช่ฮะ
โอ้โห
สุดมือ
ไปแล้วเฮ้ย
ไปเลย
วิ่งมาเตะไม่ใช่เหรอ
วิ่งมาวัดก่อน
จังหวะเขาดีจังหวะเขาดี
ต้องให้พี่เขาถือ
อ๋อต้อง โอ้โห สุดยอด
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้หลายชั้นด้วยนะฮะ
เดี๋ยวนะฮะ
เดียว
นี่คือกำลังจะฟันที่แผ่นเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ดูจากฝีไม้ลายมือของดรายไอซ์แล้วอะ
เอาละ
เราเชื่อว่าดรายไอซ์ทำได้มากกว่าแผ่นเดียวสองแผ่นไหวไหม
ได้ถ้าได้ทำไม่ได้เดี๋ยวพี่ทำให้
โอ้โห อันนี้คือดรายไอซ์ไม่เคยทำมาก่อนเลยใช่ไหมครับสองแผ่นเนี่ย
ไม่เคยทำมาก่อนเลยทำแค่แผ่นเดียวอย่างเดียว
โอ้โหนี่แสดงว่าใจหนูสุดยอดมาก
โอ้ไหนๆ
นี่เอานี่มา
ไหนเร็วเอาเลย
ไปไอ้
เอาแผ่นเดียวแผ่นเดียวเอาแผ่นเดียว
แผ่นเดียวห้ามสองแผ่น ตั้งแต่แนะนำตัวด้วยเพลงฉ่อยเนี่ยก็ให้ผ่านไปแล้วครับ
พี่หอยคะ
พี่ให้ผ่านครับ
สำหรับครูครูให้ผ่านค่ะ
แต่นั่นมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ คือปัญหามันคือว่าเท่าที่ทราบรายการนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะให้ของรางวัลได้แค่ชิ้นเดียวต่อหนึ่งโชว์ถ้าใครคนใดคนหนึ่งได้ของที่ตัวเองอยากได้ไปอีกคนหนึ่งก็จะไม่ได้
เอาละสิครับ
ทำยังไงดี
เราเลือกอะไรลูก
เอายังไงดี
ให้น้องก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ยูริคือถ้าสมมุติว่าโปเกมอนให้กับทางไดไอซ์หนูไม่ได้ลูกบอลนะลูก ทำไมน้องยูริถึงให้ไดไอซ์อะลูกเพราะอะไร
น้องค่ะ
เพราะอะไรนะ
รักน้อง
รักน้องเหรอลูก โอ้โห น่ารักแบบนี้ซูเปอร์เทนให้ทั้งสองคนเลยครับ อยากจะบอกกับพี่ยูริว่า
รักพี่ยูริค่ะ
โอ้โห ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ